อ่าสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Veenaza Channel นะครับ วันนี้พามา อ่าสักการะบูชาวัดหลวงปู่สวงครับ มาชมเยี่ยมชมพระบารมีของหลวงปู่สวงนะครับ มีโอกาสได้มาที่ ศรีสะเกษนะครับ วันนี้ก็เลย อ่า แวบนะครับ มาสักการะบูชา หลวงปู่สวงนะครับ มาชมพระบารมีของท่านนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในวัดแล้วนะครับสำหรับใครที่จะมาที่วัดนี้นะครับ อ่าลานจอดรถจอดข้างนอกนะครับ ไม่ อนุญาตให้รถเข้ามาข้างในนะครับ อันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ อาจจะไม่ค่อยคนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ผมอาจจะไม่รู้รายละเอียดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาได้รับชมกัน สวัสดีครับท่านผู้ชม และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่บนหนดบของหลวงปู่สวงนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปกราบสรีระสังขารหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องอาบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ เพื่อเข้าไปกราบสรีระสังขารของหลวงปู่สวงนะ ซึ่งปัจจัยนะครับในการบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ก็ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มีปัจจัยนะครับ แต่มาด้วยใจจริงๆ ก็สามารถเข้าไปกราบไหว้หลวงปู่สวงได้นะครับ เรื่องราวต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นเรื่องราวที่ผมอยากจะนำมาแชร์ให้ท่านผู้ชม ที่รับชมคลิปนี้ได้ฟังถึง ปาฏิหาริย์ ที่เกิดขึ้นกับผม ในวันที่มากราบสรีระหลวงปู่สวงนะครับ เรื่องราวที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองจริงๆ ในขณะที่แม่ชีได้นำสวดเพื่อบูชาหลวงปู่สวง ในขณะนั้นเองผมก็ได้มีการบันทึกวิดีโอผ่านมือถือ เพื่อจะเก็บวิดีโอดังกล่าวไว้เป็นความทรงจำ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ในช่วงที่แม่ชีนำสวดมนต์เพื่อขอพรหลวงปู่สวง ผมก็ได้มีการกดบันทึกวิดีโอไว้ และมีการตรวจเช็คว่าวิดีโอยังมีการบันทึกอยู่ หลังจากที่แม่ชีได้นำสวดเพื่อขอพรหลวงปู่สวงเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ทุกคนก็ยืนขึ้น เพื่อจะไปรอดใต้สรีระสังขารของหลวงปู่สวง เพื่อขอพรที่ตัวเองขออธิษฐานไว้ วิดีโอที่ผมได้บันทึกตั้งแต่ตอนต้นที่แม่ชีได้นำสวดมนต์ก็ยังถูกบันทึกอยู่ วิดีโอก็ได้ถูกบันทึกจนขณะที่ผมได้ลอดใต้สรีระสังขารของหลวงปู่สวงเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ใครจะไปคิดว่าวิดีโอที่เราทำการกดบันทึกไว้นั้น ไม่ได้มีการบันทึกภาพตั้งแต่ต้นเลย ผมมีความเชื่อว่าผมเองน่าจะยังไม่ได้ขอหลวงปู่เพื่อขอถ่ายทำในช่วงตอนแรก จึงทำให้วิดีโอดังกล่าวไม่ได้ถูกบันทึกไว้ ภาพบางช่วงบางตอนที่ท่านผู้ชมได้รับชม ตั้งแต่แรกจนจบเป็นเรื่องราวที่ผมย้อนกลับไปขออนุญาตหลวงปู่เพื่อขอถ่ายทำอีกครั้ง จึงได้วิดีโอออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ปาฏิหาริย์ครั้งนี้เป็นเรื่องราวที่ผมต้องจดจำไปอีกนาน ด้วยบุญญาธิการหรือพระบารมีของหลวงปู่สวงเอง ได้แสดงให้ผมได้เห็นว่าบารมีของท่านและอิทธิฤทธิ์ของท่านยังมีถึงแม้ท่านจะได้ละสังขารไปแล้ว นี้เราก็ขึ้นไปอ่าสักการะบูชาแล้วนะครับสักการะบูชาแล้วหนูจะไปดูตรงไหนจุดไหนไปดูข้างในนี้ใช่ไหมมันไปได้หรอ
มีคนขึ้นไป
อ๋อมีคนขึ้นไป โอเค เดี๋ยวเราจะเดินชมข้างในกันก่อนนะท่านผู้ชม ก็มันมีหลายจุดแบบมันใหญ่นะครับ ด้วยพระบารมีของท่านเนี่ยแล้วด้วยบารมีของท่านเนี่ยแบบว่าคนศรัทธาเยอะแล้วก็แบบภายในวัดนะครับ มีสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆ ค่อนข้างยิ่งใหญ่มากนะครับค่อนข้างยิ่งใหญ่ ก็จะมีทั้งเป็นแบบว่าเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นเรือนไม้หรือเปล่านะหรือว่าเป็นเป็นหินแล้วทำทำเป็นจำลองเหมือนไม้นะครับเออน่าแต่แต่แต่ดูแล้วน่าจะเป็นไม้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะที่ผมพูดตะกี้นะครับยังไม่แน่ใจว่าเป็นหินหรือเป็นไม้แต่วีนาบอกว่าเป็นไม้นะก็น่าจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นของไม้เป็นเนี่ยนะตรงทางขึ้นบันไดบันไดทางขึ้นเนี่ยเป็นเป็นไม้นะอ๋อขึ้นมาได้แค่นี้เอออันนี้อ๋อเรือนรับรองโอ้หนูนี่เรือนรับรองพระเจ้าหลานเธอนี่เองพระองค์พระองค์เจ้าอาทิตยานะครับโอ้ พระองค์เจ้าหลานเธอ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยานะท่านผู้ชมตรงนี้ก็คือเป็นเรือนเรือนรับรองนะครับเรือนรับรองของท่าน อืม สุดยอดมากนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเราพอดีมางานแต่งที่ศรีสะเกษนะครับเราก็เลย ได้ยิน พระบารมีของท่านบารมีของท่านมานานมากเราก็ยังไม่มีโอกาสได้มา วันนี้ก็ได้มาที่ วัดแห่งนี้นะครับวัดอะไรนะชื่อวัดไพไพวัน อ๋อไพพัฒนาชื่อไพวัฒนา นะครับ
ไพรพัฒนา
ไพพัฒนา นี่ร่างท่านก็จะอยู่ในนี้นะครับใน ผมใช้คำว่า ปราสาทแล้วกันนะครับใช้คำว่าปราสาทแล้วกัน หนดกนะครับหรือภาษาคนแถวนี้ก็เรียกกันหนดกแต่ว่าจริงๆมันก็อาจจะเป็นศัพท์ที่เขาใช้กันนั่นแหละแต่ว่าผมอาจจะไม่รู้นะต้องขออภัยด้วยท่านผู้ชม